สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เราก็กลับมาเล่นกันต่อกับเกม Crysis 2 นะครับ ด่านนี้ก็จะมีชื่อว่า Gatekeepers นะครับ เอาละ
I'm seeing a lot of cell activity on the streets around the command post. Looks like the Ceph have got 'em spooked. Keep heading for the church. I'll see if I can help you bypass security.
Infiltrate the Cell Nanotech facility.
โอเค
Reach the cell command post.
เดี๋ยวภารกิจนี้คือเราจะต้องไปที่โบสถ์นะครับ ซึ่งจะอยู่ไม่ไกลจากแถวนี้นะ โอเค ไป กระโดดปั๊บ โอ้ย ยานเอเลี่ยนมา เอาแล้ว โห เดี๋ยวเราไปตรงนู้นเลยนะครับ เอาละ ปึ๊บ โอ้ฮอมาด้วย โอเค เดี๋ยวเราลงไปทางนี้นะครับปึ๊ด นะ แล้วก็ โอเค ลงทางด้านนี้ แล้วก็ลงตรงนี้นะครับ เฮ้ย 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 ไอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ย โอ้โห ล่วงก็ไม่บอก ไม่ได้มาตรฐานด้วย สนิมขึ้นอีก โอเค ลงไป
Oversight, this is Emerald 1. We've got multiple Ceph runners approaching Checkpoint Delta, requesting backup.
อุ้ย อุ้ย เฮ้ยเอเลี่ยนมา
Copy that. Emerald 3 is inbound.
เอา เออ เออ นี่แน่ โอ้ย โอ้ย เวละ เดี๋ยว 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 อุ๊ย อาบคอลลาเจนก่อน เอ้ย โอ้ คอลลาเจนครับ ผิว อาบแล้วผิวพรรณเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวล เอาละ เดี๋ยวเราเข้าไปดูหน่อยสิ โอ้ มีเอเลี่ยน เฮ้ย มันเห็นได้ไงอะ เฮ้ย รู้ได้ไงวะ โอ้ย มันรู้ได้ไงวะ ว่าซ่อนตัวอย่างดิบดีแล้วนะ โอ้ย ค่าใหญ่เลย
You'll never make it through that checkpoint. You have to find a way around it.
Engage. Critical threat identified. Objectives updated.
โอ้
On the 50!
ทหาร โอ้ยโอ้ยมันรู้แล้ว อ๋อ โอ้ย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  อืม มา
Looks like the streets are sealed up pretty tight. See if you can get through one of the buildings.
เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้โหมี C4 นี่หว่าโอเค เดี๋ยวเอาไว้ที่หลัง มาบุกเข้ามาเหรอ โอเคหมดหรือยัง อะไรน่าจะหมดแล้ว
Shit! It's all changed.
ฮะ
Place is crawling with cell uniforms. They've got some kind of executive lockdown going on. Look, I'll need some help getting past security. I need you to create a diversion at the church. Draw troops away from Wall Street. Then you can slip through the emergency access tunnel. Meet me at the other end.
โอเคตรงนี้ก็มีทหารอยู่ด้วยนะ ไปละเดี๋ยว Create a diversion เหรอ นี่ Stealth Kill เออ เอาแหละภารกิจนี้ก็คือให้ detonate the fuel dump นะครับให้ทำลาย ถังน้ำมันนะ กับอีกจุดหนึ่งก็เป็น detonate the ammo dump นะครับก็น่าจะเป็นกล่องอาวุธนะ แต่โหแต่ปัญหาคือ ทหารเกลื่อนเลยอะ เต็มเลย โอ้โห เดี๋ยวเก็บตัวแป๊บนึง ก่อนนะ เปลี่ยนกล้องก่อน ใช้กล้องนี้แล้วกัน มา นี่แหละ headshot อุ้ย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  เดี๋ยว ชาร์จก่อนชาร์จก่อน มา ตาย อยู่ไหนวะ อุ้ย เอา ใหม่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 มา อ๋อ นี่นี่เอง นี่แน่ นี่แน่ ตาย นี่แน่ โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวส่องก่อน มีอีกไหม นี่แน่ headshot โอ้โห มันอยู่ตรงนู้นนี่ว่ะ จะมองเห็นไหมเนี่ย เอ้า นี่แน่ โอเค เคลียร์ เอาละลงไปข้างล่างปึ๊ด เดี๋ยวเราจะต้องไปตรงจุดนู้นกันก่อนนะครับ ฮะ เดี๋ยวโอ้โห มีทหารอยู่ด้วยนะ กี่นายวะเนี่ย ฮะ โอ้โห มีอีกเว้ย เดี๋ยว นี่แน่ โอ้โห โอ้โห มาเข้ามา เดี๋ยว มาบานเลยวะ มา นี่แน่ headshot โอเคเซียน snipe ครับ ไรเฟิลบู หมดหรือยัง โอเค โอ้มีปืนใหม่ด้วยเว้ย โอ้ยเดี๋ยวไว้คราวหลังแล้วกัน นี่แน่ ช็อต โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าปืนใหม่นี่คืออะไรนะเป็นปืน K-Volt นะ บรรจุกระสุนได้50นัดนะครับแล้วก็ขนาดของกระสุนเนี่ยจะใช้ ขนาด6มิลลิเมตรนะครับ Electrostatic Static Pellet นะ ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะน่าจะเป็นพวกกระสุนไฟฟ้าพวกนี้ ความแม่นยำจะอยู่ที่ระดับ4ความเร็วในการลั่นจะอยู่ที่ระดับ2 3 4 5 7ความคล่องตัวจะอยู่ที่ระดับ7นะครับ damage จะอยู่ที่ระดับ1ระยะในการยิงจะอยู่ที่ระดับ4นะ โอเค
For all citizens. This is a maximum security area.
ปืนไฟฟ้านะ
Unauthorized entry will be met with lethal force.
อ๋อ เราก็มาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ให้เราทำการวางระเบิด
Cell operative for security clearance.
โอ้
What the hell was that?
All Wall Street sections, we have an explosion
เอาแล้วกูเตรียมจ่ายค่าเสียหาย
Send backup now!
<laughs> เวรแล้ว
Backup is en route.
ทหารหน่วยเซลก็มาด้วย โอ้1 2โอ้โห บานเลย ยังไงดีวะ นี่แน่ headshot โอเคมาดิ นี่แน่ระเบิดไป เอาระเบิดไปอีกมา กระเด็น <laughs> กระเด็นเละเละ
Of a maximum security area.
โอเค
You will be met with lethal force. Surrender immediately to an authorized.
นี่แน่ headshot ไป โอเค เหมือนมีอีกนะเนี่ย นี่แน่ headshot ไป โอ้โห มาอีกแล้ว headshot ไรเฟิลบู อะไร เก็บกระสุน แล้วก็เดี๋ยววางระเบิดตรงนี้นะครับ โอเค วางไป บุ้ม
Oversight. This is Emerald 8. We have a secondary explosion at the church. Requesting immediate assistance.
Roger that.
เอาแหละ ต่อไปจะเป็น
Deploying reinforcements.
Unlock the Escape Tunnel นะครับ
Hold tight.
All right, it's working, but they're going to be heading your way.
มาเต็มเลย นี่แน่วางอ๋อรถมาเหรอ นี่แน่ นี่แน่ เอาระเบิดไป เละ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอ้ย มาแล้วว่ะ โอ้ย เอ้ย โอ้ย พลังไฟฟ้า นี่แน่ หมดหรือยัง โอเค มีมาอีกป่ะ
Attention for all citizens. This is a maximum security area. Unauthorized
อุ้ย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 โอ้เอาโอ้ย โอ้โห โอ้ย เข่าที่ โอ้ย มากันบานเลย ตายไปรอบหนึ่งแล้ว งามหน้าไหมล่ะ โอ้ย โอเค ตรงนี้ก็มีนะ เวละ เดี๋ยว
Lethal force. Report immediately to an authorized cell operative for security clearance.
มาบา เลย นี่แน่ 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 มา
Eliminate target and secure the sewer.
มา มา มาเข้ามา เอาใหม่ โอ้ นี่แน่ นี่แน่ มา นี่แน่ headshot ไรเฟิลบู เดี๋ยว โอเค ส่องอีกทีนึง มีป่ะ ไม่มีนะ โอเค เคลียร์ก่อน เดี๋ยว ละพรางตัวก่อน ไม่ไว้ใจ โอเค เก็บกระสุน เก็บระเบิด
He's in the security room! Take him down!
อุ้ย เวรแล้ว โอเค เดี๋ยวเราให้ ปลดล็อกเนี่ยนะครับ กดปึ๊บ
Tunnel access enabled. Cleared to proceed.
Okay, now's your chance. Get through the access tunnel. I'll meet you on the other side.
อะไรเดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปในที่อุโมงค์นะ ซึ่งน่าจะอยู่ตรงข้างล่างนี้แหละ มีทหารหรือเปล่าวะ โอเค เดี๋ยวเราไปทางด้านนี้ดีกว่า โอ้รถมา <laughs> แม่คุณ เดี๋ยว โอ้โห ล็อกหนึ่ง โอ้โห มีบาร์เลย นี่จรวดไปจรวด อ้าว เฮ้ย พลาด โถ่ ยิงพลาดนี่วะ เวรแล้ว โอ้ ยิงพลาด ไม่น่าเลยกู นี่แน่ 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 โอเค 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 มา เข้ามา ไหน นี่แน่ โอ้โห นี่แน่ เฮ้ย โอ้ย โยน แน่ โอ้โห มา เข้ามา เราเก็บจรวด เอาละเดี๋ยวเราให้เข้าไปทางด้านนี้นะครับ
All right. Make your way through. I'll see you on the other side.
Head to the Wall Street facility.
เอาล่ะเดี๋ยวเราจะต้องไปที่Wall Street Facility นะครับ น่าจะเป็นโรงงานนะ ใช่หรือเปล่า เฮ้ย อะไรอะตัวล่องหนเหรอ เฮ้ย อะไรวะ อุ้ย เฮ้ย มันหนีไปทางนู้น มันล่องหนได้ด้วย
Alcatraz, Nanosuit 2 had a whole suite of evolving biofeedback functions. It's the most sophisticated combat hardware around. Anyone going into the battlefield with that needs real-time logistical support, and that was my job. Set up like that, I got real close to Prophet. So I know that if he put you in that suit, he had a purpose for you. We've got to get you into that cradle, scan the suit's deep layers, and find out just what that purpose
ต้องตรวจสอบชุดสูทนะ
was.
ว่ามันมีอะไรแอบแฝงไว้อยู่หรือเปล่า อ่ะโอเคครับ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ